นี่คือช่วงสุ่มเที่ยว
เปิดกงจักรหมุน
เปิดกงจักรหมุน
หมุนวงล้อ เห็นไหมล่ะฉันก็เลือกชลบุรี
นครปฐม
ราชบุรีอะ
นี่เลือกนครนายกค่ะ
ฟิล์มตัดผมทรงพ่อมาก
คืนนี้โชว์รูปไปเขาดูว่าตัดโซนนี้ครับแล้วก็เขาเหมือนเขาดูผิดอีกรูปนึงอ่ะคิดว่าเขาดูรูปไหน
ถึงช่างตัดผมคุณไม่ผิดเลย ไม่ค่ะ เราเข้าใจคุณ
ก็ไม่ได้บอกเขาผิดว้ายทุ่งบัวแดงเหรอ
ทุ่งบัวแดง
ไม่เราเอาทุ่งแดงไว้เผื่อหมุนแล้วได้ทุ่งแดงอีก
อ๋อ โอเคมา
ไปค่ะ
โอเค
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวทุ่งบัวแดงกัน
และที่ตรงเนี้ยคืออะไร มันยังไม่ใช่ทุ่งบัวแดงอีกหรอ
เงาไง
แล้วให้มาทำอะไร
เอา
ใกล้พอได้ยังอะ
เอาทุ่งบัวแดง
อีเว็บกงจักรนี่มันเฮี้ยนะ
จริง
อีเว็บกงจักรเนี่ย
รถขึ้นยากมากเลยค่ะ
แล้วตอนนี้เหมือนอีอานนท์อ่ะเป็นคนขับรถเป็น Grab
ใช
และอีพาร์ทเป็นลูกค้า
่ ใช่
นะคะ
มาส่งลูกค้าค่ะเหมือนจริงเลยนี่มันเล็ก
เอาอีดอกไปกันสองคนมั้ง เออดีแล้วอีดอก Happy birthday to you Happy birthday
โอ๊ย
เธออยู่
to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดพัดย้อนหลังนะ
ว้ายขอบคุณค่ะนี่วันแม่ค่ะ
ขอบคุณนะเธอ
วันแม่ก็ต้องให้ดอกมะลิ
ไหว้พระต่อเลยเทโรส
ต่อเลยมึงบาปแล้วค่ะ
ของจริงอันนี้ค่ะ
ว้ายอันนี้นะ จริงปะเนี่ย
เปลี่ยนดูสิ
ของจริงปะเนี่ยโอเคสะกดถูก
กลัวสะกดผิดเหรอ
อุ้ยแก่เลยก็ได้
นี่ดอก
เอ๊ะ
สักทีค่ะอย่าเหลียเพิ่น
อันนี้เงินพวกเธอหรือว่าเงินบริษัท
เงินกูค่ะกูซื้อให้คนเดียว
อุ้ยขอบคุณนะ อุ้ยกินกาแฟเลยอุ้ย
ชอบไปหา
ชอบมากเลยอ่ะ
เป็นแก้วสตาร์บัคเหรอ
อุ้ยไปซื้อกาแฟเลยไหม พาร์ทฝากเก็บหน่อย
อ้าวอีเหี้ย
เนี่ยมันไม่เข้าทรง
ฟิล์มตัดผมทรงพ่อมาก
อุ้ยไม่เห็น
นี่
ฟิล์ม
มึงมัน
ต้องใส่แว่นก่อน
ลองทรงเฉยๆปะ
สวัสดีครับ
นี่ สวัสดีครับ
<laughs> คืนนี้โชว์รูปไปเขาดูว่าตัดโซนนี้ครับแล้วก็เขาเหมือนเขาดูผิดอีกรูปนึงอ่ะ
กูอยากรู้เลยกูอยากรู้รูปที่ให้ดูเลยอ่ะเป็นรูปไหน
<laughs> คือว่าเขาดูรูปไหน อีฉันอยากตัดทรงตรงกลางนี้ค่ะเนี่ย
แล้วทำไมไม่เลือกซูมเลือกเดียวอ่ะ
แล้วเขาตัด พี่คะตัดทรงนี้ค่ะ
เออ
แล้ว
ไม่ค่ะ
วันนี้จะเป็นการสุ่มเที่ยวเปิดกงจักรหมุนวงล้ออีกเหมือนเดิมโหชื่อยาวจัง
เริ่มมีสโลแกนรายการแล้ว
นี่คือช่วงสุ่มเที่ยว
เปิดกงจักร
หมุนวงล้อ เห็นไหมล่ะโจทย์ของวันนี้คือจังหวัดที่อยู่ภาคอีสาน เพราะอีนนท์จะต้องกลับไวเราเลยจะกลับดึกไปเลย ให้มันไปดูที่จังหวัดนั้นเลยนางงามอ่ะและสุ่มเที่ยวของเราในรอบนี้นะคะจะต้องเป็นจังหวัดที่ไม่ติดขอบ ไม่ ต้องเป็นจังหวัดที่ขอบไม่ติดชายแดนกรุงเทพค่ะเอาล่ะ
เอาละเอาละสนุกแล้วละเซ
ไม่ยากหรอก
เปิดแผนที่ก่อน
ชลบุรีติดไหม
ติดปะวะ
เพชรบุรีก็ไม่ติดนะ
ชลบุรีติดรถติดมากมึง
ไปนะเพชรบุรีอะ
ราชบุรีราชบุรีอะติดไหม
ติด
ติดเยอะจังวะกรุงเทพ
กรุงเทพหรอ
นี่ไงเห็นไหมที่เป็นตัวเลขอะคือกรุงเทพ
ไม่ใช่ ฟิล์มกรุงเทพก็มีแค่จุดเดียว
ไม่ใช่นี่เขาเหมือนเขาแยกเขต
หนูดูเลขค่ะลูก
เขาเขียนชื่อจังหวัดไม่พอ
เห็นไหมล่ะนี่ถึงช่างตัดผมคุณไม่ผิดเลย ไม่ค่ะ เราเข้าใจคุณ
ไม่บอกเขาผิดอี
เราเข้าใจคุณคุณไม่ผิดเลยที่คุณเลือกดูรูปผิด อานนท์ไปจังหวัดไหนคะเลือกค่ะ
นนท์ไป ชลบุรี
อานนท์ชลบุรีอภิพัฒน์ค่ะ
ฉันก็เลือกชลบุรี
งั้นฉันตอบใหม่
อ่ะ
นครปฐม
ราชบุรีอ่ะ
นี่เลือกนครนายกค่ะ
เลือกให้พี่แป๊กด้วย
พี่อันแล้วว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
พี่แป๊กเป็นชลบุรี2ได้ปะ
ลองดูซิว่าถ้ามี2อันมันจะ
อ่ะชลบุรี2
อีสัตว์
เริ่มสุ่มค่ะพี่อนนท์เอามือมาแตะหน้าจอตุ๊บหนึ่ง
กูเหรอ1 2 3
ว้าวว้าวชลบุรี2
ฉันก็เลือกชลบุรี
นครปฐม
ราชบุรีอ่ะ
นี่เลือกนครนายกค่ะชลบุรี2ชลบุรี
นครนายก
ฉันอยากไปนะ
ของอร่อย
ฉันเคยไปมาแล้วรอบนึง
มึงอะมึงคิดจะของกินอย่างเดียวเลยอะ
ส่วนกูอะไกลมากไหมวะ
ไม่ไกลอานนท์ไม่ไกลเดี๋ยวเราอะขึ้นทางด่วนนี้ได้เลยแล้วก็ออกทะลุไปนู่นโอเคจบ
เฮ้ยที่แวะซื้อกาแฟแล้วไปทางคลอง
ที่แวะซื้อกาแฟคือให้เลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนเลย
แต่หิวข้าวไง
อ่ะสุ่มว่ากินจุบจิบหรือกินจริงจัง
สนับสนุนโดยเพลงกินจุ๊บจิ๊บของแม่เบนพรชิตา
จะดันจะดันตัน จุบจิบ
จริงจัง
จุบ จริงจัง
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วเราก็คือกินจริงจังมื้อนี้ไงรีบกินก่อนแล้วค่อยกินมื้อเย็นก่อนกลับที่นครนายก
ยกเป็นนายกก็เป็นแบบ feel เที่ยว
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
อย่ายกอย่ายกเป็น feel เที่ยว
ถ้าอย่างนั้นกินจริงจังใช่ไหมเราเลี้ยวเข้าไปทองหล่อก่อน นิดเดียว กินข้าวเสร็จเรียบร้อยจริงจังสุดๆไหมล่ะ
จริงจังดีนะไม่สุ่มด้วยไม่สุ่มว่าจะกินอะไรด้วยไม่งั้นไม่ได้ถึง
พอตอนนี้กินคนละล้านเลยอีดอก
ใช่
โจทย์คือนครนายกคนละหนึ่งที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ
ดิฉันเลือกที่จะไปทุ่งบัวแดงค่ะ
อานนท์ เนื่องจากเป็นนครนายก
ค่ะ
ก็เลยต้องไปบ้านหลิวอาจารยาค่ะ
ฮะ
ฮะ
สะใภ้นายก
อะไรอ่ะ
แฮ่เศร้าเอาใหม่เอาใหม่
เศร้าเศร้า
เศร้ามากไม่เอาใหม่แล้วเอาอันนี้แหละเอาอันนี้แหละ
เมืองละบ้านเขาไม่ได้อยู่นครนายก
เขาบอก
ตลาดต้นไม้นครนายก
โอ้โห มึง
ดิฉันเลือกอุโมงค์ซุ้มป่าไผ่ค่ะ
อุทยานพระพิฆเนศนครนายก
อุทยานเลยเหรอ
อุ๊ย สี่แนวเลยนะตอนเนี้ย
ไออันนึงให้มันมีสัก5 ช้อย
ได้อันนี้ไหมล่ะ
อะไร
องครักษ์
มสองคลักษ์ป่ะ
มากูกดบ้าง
ออกมา
เกลียดมากเลยไอการสุ่มเที่ยวไอตรงเนี้ยเราชอบ
เลย
อย่าบอกได้ที่เดิมอีกนะคือกลับบ้าน
ทุ่งบัวแดงค่ะ
มสองคลักษ์ป่ะ
ตลาดต้นไม้นครนายก
อุทยานพระพิฆเนศนครนายก
ซุ้มป่าไผ่ค่ะ เฮ้ย
ว้ายทุ่งบัวแดงเหรอ
ทุ่งบัวแดง
เรือตากแดด
อยากไป
เรากดอีกไหม
มสวอ่ะ
ให้ทุ่งบัวแดงค่ะ
ไปเจอกันทุ่งบัวแดง
ดิฉันจะไปทุ่งบัวแดง
ตอนนี้ถึงไหนแล้วอานนท์
สี่แยกบ้านอ้อ อ๋อ บ้านอ้อเหรออ้อ
เราทำคอนเทนต์นี่ไหม
อะไรจ๊ะ
เที่ยวตามรถข้างหน้า
ซึ่ง
ข้างหน้าเป็น10 ล้อ
ข้างหน้าเป็น10 ล้อด้วยอ่ะเขาคงเข้าลงโม่หิน
เขาน่าจะไปไกลอ่ะ
มึงแล้วเขาไปส่งสระแก้วอ่ะเขาไปส่งหินที่สระแก้วอีดอกมึงตามเขาไป ย่าเอ้ย
หรือว่าไปนี่ไหมตรงไปเป็นโรงเรียนเตรียมทหาร
มีอะไร
อ้าวทหารดิอีดอกเด็กเตรียมทหารอีสัตว์
มีลูกเสือมั้ง
อะไรอ่ะอีดอก
อีดอกไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหารมีลูกเสือมั้งเราอยากเล่นเกมหนึ่งเกมคาราโอเกะ
อันนี้ องค์
ได้ค่ะ
ได้เปิดจากเครื่องอานนท์
ได้เลย
ขอรหัสเครื่องหน่อยดิ
ไม่ให้
อานนท์ชึ่งนี่ปึ้งเราจะร้องคาราโอเกะเพลงของพี่อ๊อฟปองศักดิ์กันเพราะพวกเราเสียงถึงมาก
โอเค
โอเคน่าสนใจ
ไม่แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่เคยเอาไปประกวดสตาร์ด้วยนะ
ๆฮะโอเคงั้นฟิล์มเริ่ม จะร้องตอนไหน อีห่า
รอฮุกรอฮุก
มึงจะร้องตอนไหนอ่ะ
เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดู อยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหา
มึงว่าคนดูปิดยัง คนดูปิดยัง
และจะเห็นทุกเรื่องราวไม่นาน
ว่าคนดูข้ามแล้วอะ
มึงรู้สึกว่ากูขับเร็วขึ้นให้มันเห็นเร็วๆปะ
นะ เหมือนทางตันยังมีนี่ไปประกวดคือไปเป็นเพื่อนแฟนแล้วเราก็ไปเข้าแถวด้วย
ตอนนั้นแฟนชื่ออะไร
ชื่อต้น
แล้วรถเสียป่ะ
ต้นแล้วต้นรถเป็นไรอ่ะ
แล้วรถเสียป่ะ
เกมต่อไปนะคะ
ค่ะ
ฉันจะกด next แล้วทายกันว่านี่คือเพลงอะไรนะคะเปิดเสียงหน่อยค่ะ
อ๋อมีนาทีเหรอ
วงการ T-pop นะคะ
ได้อะไรตอบแล้วถูกได้อะไร
ได้นั่งบนรถไม่ต้อง ลงไปที่
เริ่มนะคะ
ร้อนๆ
เดทไทม์ค่ะ
ว้า
หูกูจะระเบิด
ต่อไปค่ะ
เอ้ยทำไมไม่รู้ค่ะ
What do I do ค่ะ What do I do ค่ะทำไมไม่รู้ค่ะ
ว้าย อาจจะเป็นเพราะสายตา ชื่อเพลงอะไร
Hidden Trap
อีฟิล์มกินไปก่อน
เก็บไว้ก่อน
เอ็งค่ะเอ็ง
อุ้ยอีมองเก่งมาก
ว้าย อ่ะให้ทุกคนตอบไม่ใช่อิจฉา
มึงเก่งว่ะ
กูเล่นคนเดียว
เออ
อ่ะดึมดึม
เอ้ยไอ้นี่ดึมดึม
วิ่งเก่งว่ะ
โอ๊ย
อ่ะที่รักแค่ที่รัก
อีมองเก่งมาก
นี่จะตอบว่าทีทูวัน
แค่ที่รักคงเล็บไมบู
เลโกปี นกกระดาษแดนวรเวท
นกหัวกรุก
ว้ายฉันทำไม
อีมองเก่งมากเลยอ่ะ
บิวกิน
ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ
อุ้ยมึงอีมองเก่งมาก
ลังเล
ว้าอีมอง
กลัวกล้องตั้งตรงนี้แหละ
มึงใครเล่นกูเหรอ
จริง
แองกี้บูเหรอ
ไอ้กิบู
วายทีทวันเธอมีเขา
อุ้ยอีดอ
โอ้
ยอมให้มงแล้วก็อีดออีมงเล่น10 เกมชนะไป9เกมครึ่ง
จริง เนี่ย ถ่ายมา14 นาทีพี่มงชนะไป15แล้วว่ะ
แต่ว่าโจทย์มีอยู่10 ข้อ
อีดอถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปถึงแล้วค่ะอานนท์ อ่ะเกมต่อไปนะคะฉันจะเปิดรูปคนดังหนึ่งคน
กลับมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
พวกเธอผัดกันถามคุณสมบัติเขาใครตอบได้ก่อนคนนั้นชนะค่ะ
ได
ได้ค่ะ
้
ฉันจะตอบแค่ว่าใช่หรือไม่
เป็นผู้หญิงใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
โอเคเป็นผู้ชาย
เป็นนักร้องใช่หรือไม่
มีเพลงค่ะ
นักแสดงเป็นหลักใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
เป็นคู่วายใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
ว้ายแคบมาก
อยู่ใน GMMTV ใช่หรือไม่
ใช่ค่ะ
เจมีไนน์ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
มีพี่กรณ์ด้วยใช่หรือไม่
ไม่บ่อยค่ะ
ผิวเข้มใช่หรือไม่
กึ่งกึ่งไปทางเข้มนะ
อุ๊ย
ถึงแล้วมึงถึงแล้ว
ไหนอะ ไหนอะไหนอะ
ไหนทุ่งบัว
ไหนทุ่ง
ไหน
ไหนทุ่ง
บัว
ทุ่งบัว
อ่ะ
นี่มึง
ไหนทุ่ง ฮะ
มึงตลกมากอันนี้กี้มีบ่อบัวประมาณ2 เมตรคูณ2 เมตร
จริงเหรอ
อ่ะมันเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นแบบสถานที่ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆอ่ะเป็นบึงอ่ะ
ไม่มันไง
จริงปะ
มือแต่มัน ตลกมากที่มันมีแค่นั้น
จริงปะเนี่ย
ทำไมมันไม่ใช่อันเมื่อกี้แต่มันตลกมากตรงที่หมุดปากอ่ะ
ตรงนั้นเลย
คือตรงเลยเหรอ
ต่อ
ซีรีส์เขาออนอยู่ตอนนี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่อเล่นเขาสองพยางค์ใช่หรือไม่
โดยปกติคนเรียก3
ฮะ
แป๊บหนึ่งนะ
งั้นชื่อสามพยางค์ที่ว่าเนี่ยเป็นชื่อเดียวกับ Instagram ใช่หรือไม่
ไอ้ดอกตอบยากเขาเรียกว่าอะไรใน Instagram ก็มีชื่อเขาอ่ะง่ายมากนะใกล้ชิดเรามาก
ใกล้ชิดด้วยเหรอ
ใกล้ชิดด้วยเหรอ
คุ้นเคยกับเรามาก
คุณเคยเหรอ
ยังนึกไม่ออกอีกเหรอ
อ่ะนึกออกแล้วฉันพอจะนึกออกแล้ว
ตอบเลย
เขาเคยมาถ่ายกับเราเราไม่ได้ออนใช่
ใช่
ฉันว่าแล้ว
ตตวค่ะ
เขากำลังถ่ายซีรีส์อยู่ด้วยตอนนี้
ถึงแล้วนะคะบึงบัวที่เราต้องการนะคะ
บึงบัว
ทุ่งบัวแดงใช่ไหม ทุ่งบัวแดงทุกคนนึกภาพนะคะ <coughs> ทุ่งบัวแดง
หรือว่าลอง search Google ดูก่อนก็ได้ทุ่งบัวแดงเป็นประมาณนี้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะตามที่ทุกคนอยากเห็นว่าทุ่งบัวแดงจะเป็นอย่างไรนะคะกับบรรยากาศการมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกที่ท้องฟ้าแสนสดใสนะคะ
แม่เข้าไปจอดรถเลยแม่
ที่จอดรถ
นี่ไงจริงด้วยที่จอดรถทุ่งบัวแดง
เสร็จแล้วเนาะวนออก
แล้วไงอ่ะเกมทั้งหมด2เกมที่เล่นมายาวกว่าที่เราอยู่
อีเว็บกงจักรนี่มันเฮี้ยนะ
จริง
เว็บกงจักรเนี่ย
และนี่คือทุ่งบัวแดงจากช้อยของคุณพัฒนะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครนายกค่ะ ทุ่งบัวแดงแหล่งสถานที่เที่ยวของจังหวัดนครนายก
มาสาระความรู้ค่ะ
สำหรับความรู้นะคะในการมาเที่ยวทุ่งบัวแดงจังหวัดนครนายกนะคะคุณควรมาไม่เกิน 10 โมงเช้าเพื่อจะได้ชมดอกบัวบานขณะนี้เวลาบ่าย 2 โมงนะคะ หมดแล้วสวัสดีค่ะ
ไม่เขาบอกว่ามันเริ่มมาตั้งแต่3 ทุ่มถึง10 โมงใครตื่นสายก็มาตอน3 ทุ่ม
หรือเราจะรอดูดอกบัวบานตอน3 ทุ่ม
ฉันไปดูนางงามเนาะ
นางงามดูย้อนหลังได้แต่ดอกบัวบานดูย้อนหลังไม่ได้
เดี๋ยวพาขับไปอีกวันหนึ่งได้เลยเอาไหมล่ะไหมล่ะ
ที่ร้านอะไรคาเฟ่นี้นะคะก็จะมี
นี่โบชัว ท่องเที่ยววิถีชุมชน
แล้วก็มีแผนที่การท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายกวงเล็บบางส่วน
สวยอยู่นะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ทุ่งบัวแดงบ้านนา
สวยนะถ้ามาตอนบานอ่ะ
นั่นเดี๋ยวขอ insert หน่อยเผื่อคุณผู้ชมไม่มีอะไรให้ดู เพราะเมื่อกี้ออกไปข้างนอกอ่ะไม่รู้จะ insert ดอกไหนเลย
ซึ่งใกล้ๆมีนี่ที่มงอยากไปคือวัดจุฬาภรณ์วนารามหรือว่าอุโมงค์ไผ่ เนี่ยก็คือ7 กิโลโอเคขับไปได้อยู่
มีอะไรอีกถ้างั้นตอนนี้ดีกว่าเรามาหมุนกงจักร choice สำรองที่2ที่เที่ยวที่2เพราะว่าที่เที่ยวแรกจบแล้ว มีอะไรบ้างนี้มีอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะมีซุ้มป่าไผ่มสวองคลักษ์
มสวน่าสนใจ
อุทยานพิฆเนศแล้วก็ตลาดต้นไม้ค่ะเดี๋ยวขอเอาทุ่งบัวแดงออกนะคะใช่
ไม่เราเอาทุ่งบัวแดงไว้เผื่อหมุนแล้วได้ทุ่งบัวแดงอีก
โอเคมา
ลองดูว่าจะได้อยู่ทุ่งบัวแดงต่อหรือว่าได้ไปที่อื่น
ไปที่อื่นไปที่สำรองนะครับ
ไม่แนะนำให้โหลดนะคะแอปนี้
นะคะมีซุ้มป่าไผ่มสวองคลักษ์อุทยานพิฆเนศแล้วก็ตลาดต้นไม้ค่ะ
กูว่า
ไม่เราเอาทุ่งบัวแดงไว้เผื่อหมุนแล้วได้ทุ่งบัวแดงอีกไว้เผื่อหมุนแล้วได้ทุ่งบัวแดงอีก
ไปโอเค
โอเค
ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวทุ่งบัวแดงกัน
อยากให้มามาก
ได้ เดี๋ยวเราไปเที่ยวตรงนู้นขอรอเครื่องดื่มสักครู่แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวทุ่งบัวแดงกันคุณรู้ไหมว่าก่อนที่จะ record take เมื่อกี้อี take ก่อนหน้ามันก็ให้ไปทุ่งบัวแดง
มันไม่อยากให้ไปไหนเลยนอกจากทุ่งบัวแดง
เพราะวันนี้ได้ทุ่งบัวแดง3รอบเทปที่แล้วก็ป่าชายเลน3รอบ อีกงจักต้องคุยกันแล้วใครทำแอปเนี้ยใครทำ
เดี๋ยวไปเที่ยวทุ่งบัวแดงกันเดี๋ยวรอเครื่องดื่มก่อน
จะไม่ไปที่อื่นเลยทุ่งบัวแดงอย่างเดียว
คือจะเอาให้ได้ จะให้ไปให้ได้
มันยังไม่เห็นว่าเราออกไปที่ศาลา เดี๋ยวให้เราออกไปก่อน
หรือเขาต้องการเอาตีนจุ่มในน้ำในทุ่งเลย
หรือเราเด็ดบัวเขามีบัวขายไหม
ตามเทคทุ่งบัวแดงหมด
พร้อมแล้วนะคะสำหรับแอนโทเนียอะไรนะแอมโมเนียอะไรนะ แอมโมเนีย อะไรเบนตาดีนเบตาดีน toxic อะไรก็ไม่รู้
เบตาดีน toxic
พร้อมแล้วไปพบกับมิสชาติหน้า
ไป MUT 20 อานนท์สุทธิธรรมากับชุดบัวแดงแสลงใจจังหวัดนครนายกตัดโดยห้องภาพอุ๋งอิงอุ๋งเอิงและเอ๋งเอ๋งแรงบันดาลใจจากทุ่งบัวแดงที่บานตอนเช้าและหุบตอนสายกับชุดที่พร้อมจะไปงานศพตลอดเวลา <laughs> inspiration ของ inner คุณลุงเก็บบัว
เป็นคุณลุงด้วยเหรอ
และเป็นชุดที่นะคะ present นะคะสถานที่ท่องเที่ยวประจำจังหวัดนครนายกได้เป็นอย่างดีนะคะ
MUT 31 and Antonia Porsild
เราจะลอง spin อีกหนึ่งรอบ
เอาอีกเหรอ
ว่าเราจะได้ไปเที่ยวไหน
คือยังไงซะวันนี้ที่เดียวมันไม่พอเนาะ
ใช่
เราแบบเรายังมีเวลาเหลืออีกมากมายในการเที่ยวสถานที่ต่อไปนะคะ
เดี๋ยวดูโฆษณาแป๊บนึงนะครับเพราะว่าแอปไม่ได้ซื้อ
แล้วถ้าสมมติว่า หมุนปุ๊บยังเป็นทุ่งบัวแดงอยู่เราจะไปไหนต่อไหม
ก็ไปทุ่งบัวแดง
ทุ่งบัวแดง
ก็ทำตามกติกาสิ
ทำตามมึงจากมัน
เห็นไหมค่ะ5 4 3 2แบบเรายังมีเวลาเหลืออีกมากมายในการเที่ยวสถานที่ต่อไปนะคะ
หมุนปุ๊บยังเป็นทุ่งบัวแดงอยู่เราจะไปไหนต่อ
ก็ไปทุ่งบัวแดง
ทุ่งบัวแดง
มึง มึงมันเหี้ยไป มันเหี้ยไป
โอเค อ่ะ
อ่ะ
เน่
อ่ะไป
เน่เดี๋ยวนะมาพวกเรามาขอตั้งกล้องก่อนแล้วด่าแอปมา
ยังไง
นี่
พวกเรามา
ทุ่งบัวแดง
กูอยากรู้จริง
มา
คือมันมีอะไรให้มากกว่านี้เหรอตรงเนี้ย
ไม่และที่ตรงเนี้ยคืออะไร มันยังไม่ใช่ทุ่งบัวแดงอีกหรอ
มึงเอาไง
แล้วให้มาทำอะไร
มึงเอาไง
ต้องฮะหรือเราต้องไปสัมผัสลงไปในทุ่ง
หรือต้องเอาเท้าจุ่ม
ถึงจะพอใจเอายังไงถึงจะพอใจ
บัวก็เอามาถือแล้วเนี่ยบัวเอามาถือเลย
แล้วถ้าเกิดในวงล้ออ่ะกูไม่ใส่คำว่าทุ่งบัวแดงเลยอ่ะ
มึงอยากจะขึ้นทุ่งบัวแดงอยู่ไหม
ไหม
ถือไว้ถือไว้ให้มันรู้
เอาไงนี่อันนี้อะไร
อ่ะพี่มนต์
อันนี้อะไรพูด
ใส่หมวกไป
พูด
เหมือนยังเหมือนมาเที่ยวยัง
นี่ นครนายกนี่ทุ่งบัวแดงนี่เห็นไหม ถึงหรือยัง
ยังจะให้ไปไหนอีก
ฮะ ไม่แล้วให้ไปยังไงต่อ
นี่อ่ะมานี่ทุกคนมานี่
อ่ะ
นี่อ่ะมาตรงนี้นี่อ่ะ
เอาไง
นี่อ่ะมานี่อ่ะ นี่มาอ่ะมาเนี่ยมึงอยู่ทุ่งบัวแดงย่างเลยอ่ะเอา
พอได้ยัง
เอาทุ่งบัวแดง
อ่ะดูมา
แดงละอ่ะ
จะให้เราไปที่ใหม่ยัง
ไปที่
ถ้าไม่ใช่ทุ่งบัวแดงก็เป็นเพราะกูที่กด
อ่ะขอไปที่อื่นนะคะ
พี่พัดกดอ่ะ เอาความแน่ใจเหรอ
โอเคเขาให้ไปที่อื่นละ
เขายังชัวร์
แสดงว่าเขาพอใจเรามาถึงทุ่งบัวแดงแล้ว
พอใจ
มึงเราอยู่จนอะไรรู้ปะ
อะไร
ดอกบัวเริ่มบานแล้วนะ บานใหม่แล้ว ดอกบัวเริ่มบานแล้วนะ
บานแล้วดอกบัวบานแล้ว มึงบานหนึ่งดอก
นี่ทุกคนดอกบัวเริ่มบานแล้วเราจะซูมไป zoom in and do my thing zoom in.
ใครเคยมามั่งเนี่ยองครักษ์
ไม่เคย
มาทำไมก็ไม่รู้
มันไกลมากเลยเนาะ
ไม่
ก็ยังขับมาได้นี่
เป็นไงล่ะโดนช็อตคืนเป็นไงล่ะ
ขับมาก็ดีก็เก่ง
วายจะถึงแล้ว
หวังว่ามาองครักษ์อยากจะเจออะไร
เจอองครักษ์ไงวัทยาวุฒิเติมแป้งก็องครักษ์ไงวัทยา
อ๋อองครักษ์
องครักษ์ก็อันนี้หวังเฉามาฮั่นจางหลงเจ้าหูเป็นองครักษ์ของ
มึงน้องๆวงอันเนี้ยน้องๆวงพิกซี่อ่ะ
น้องๆวงพิกซี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเพลงอันเนี้ยไม่ได้ก็ไม่เอาอ่ะมาลุ้นกันว่าศิลปินจีนคนไหนจะได้เอาไปร้อง
อีมงบอกว่าเปาบุญจีน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ก็คนจีนรู้จักแค่ไม่กี่คนน่ะ
จันเจ้าไม่ได้ต้องมาเป็นจีนเลยถึงแล้วค่ะ
อันน คือจะไปไหนแล้วอะไปนี่ไงเขตอภัยทานให้อีบีม โอ้สาธุ
คณะวิศวะ ใต้ตึกเขาทำอะไรกันอ่ะ
วิเนี่ยมันมีเสื้อส้ม
เสื้อส้ม
อันนั้นจอดเหรอ
ฮะ
ถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้พี่ขอถามหน่อยสิวันนี้เขาทำอะไรกันอ่ะ
วันนี้เป็น first date วิทวะค่ะ
แล้วพี่จะมีคู่เดทด้วยไหมอ่ะ
ลองไปดูได้
จริงปะเนี่ยมีคนแนะนำไหมมีคนแนะนำไหม
ปีหนึ่งกลุ่มกิบเยอะมาก
เรามาจอดรถงงๆแล้วเรายังจะมาพึ่งเสียงกองยาวของน้องเขาอีก เพราะว่าคืนนี้มันเป็นคืน final MUT เขาอินสุดๆฮึกเหิมได้ยินเสียงกลองไม่ได้เลยนะคะเขาจะมาแล้วพร้อมนะคะพร้อมนะคะ
MUT 69 อานนท์สุทธิธรรมา ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหมือนตุ๊ดเด็กอะ น้องปี2ที่เจอเราเมื่อกี้ดูโตกว่าเราเมื่อกี้
ตึมตึมตึมจะตึมตึมจะตึมตึมเป้าตึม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 จะตึมตึมเป้าตึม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 จะตึมตึมเป้า ไปไป
ไปต้องอีกฟิล์ม
อันนี้ของฟิล์ม ไป ไป ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับกงจักรนะคะที่บอกให้พวกเรามาที่มสวองครักษ์นะคะมีความสุขมากเลย พวกเราหายเหงาจากทุ่งดอกบัวแดงแล้วนะคะวันนี้ได้มาเจอคนได้มาเจอกิจกรรมรับนอนแล้วก็กลองสันทนาการอย่างมีความสุขมากนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สร้างแอปนี้ขึ้นมาไม่เคยด่าไม่เคยว่าเลยค่ะ
ใช่แล้วและที่ตรงเนี้ยคืออะไร มันยังไม่ใช่ทุ่งบัวแดงอีกหรอ
เงาไงตามเทคทุ่งบัวแดงหมด
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแบตเรามีแค่นี้นะคะก็
หวังว่าชาวนครนายกจะเอ็นดูพวกเรานะคะ
จังหวัดไหนให้พวกเราไปอีกนะคะบอกมานะคะบ๊ายบายค่ะ ตุ่ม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 ปุ๊บตุ่มตุ่มรุมตุ่มตุ่มปุ๊บตุ่มตุ่มรุมตุ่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 ม
น้องในนั้นทั้งหมดโตกว่าเรา
จริง